ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้เรามาเจอในช่วงบ่ายๆนะครับกับวิชาสังคมเนี่ย รู้ง่วงง่วงไหม
ง่วง
นะครับ
สีขาวครับ
ทีนี้เนี่ยวันนี้เรามาเจอกันในเรื่องของอ่าการปฏิบัติตนนะครับ ในการเขาเรียกว่าเคารพสิทธิและเสรีภาพของตนเองแล้วก็ผู้อื่นนะครับ
อ๋อ
วันนี้ครูจะมาพูดในเรื่องของคำว่าสิทธิและเสรีภาพ อ่าตอนนี้เนี่ยพวกเรารู้จักคำว่าสิทธิและเสรีภาพหรือยังครับ
รู้จัก
อ่าสิทธิคืออะไร
มีสิทธิ์
ฮะ
ของบุคคลนั้น
สิทธิคืออะไรครับ
ของทุกคนค่ะ
ๆสิทธิ์ของบุคคลนั้น
สิทธิของบุคคลนั้น
อะไรนะ
สิทธิของ
อ่า สิทธิระหว่างคำว่าสิทธิกับ เสรีนะครับ
ๆเสรีภาพ
เสรีภาพครับ คำว่าสิทธิกับเสรีภาพเนี่ย ใครตอบครูได้บ้างว่ามันมีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไง ไม่ใช่บอกว่ามันเขียนไม่เหมือนกันไม่ใช่นะเรียนนะครับ โอเค สิทธิ หมายถึงอะไรอ่า
ประโยชน์ของ สิทธิของเรา
ใครตอบครูได้ หมายถึงอะไรครับ
ประโยชน์ของบุคคลที่กฎหมายให้การรับรองและความคุ้มครอง
อืม มันก็คือเอาง่ายๆนะสิทธิคือ สิ่งที่คนทุกคนเนี่ยควรจะได้รับตามที่กฎหมายเขากำหนดนะครับ แล้วเสรีภาพอ่ะ
ความมีอิสระในการกระทำของบุคคลที่อยู่ในขอบเขตของกฎหมาย
เสรีภาพก็คือ สิ่งที่ทำไมครับ
มีอิสระใน
อ่าความเป็นอิสระของคนแต่ทีนี้คำว่าอิสระภาพเนี่ยมันต้องอยู่ในกรอบหรือว่าคำว่าอิสระเนี่ยมันต้องอยู่ในกรอบของคำว่ากฎหมายนะครับต้องมีกฎหมายเป็นตัวควบคุมใช่ไหมครับไม่งั้นทุกคนเนี่ย ถ้าไม่มีกฎหมายมาควบคุมเนี่ยเป็นไงเละตุ้มเป๊ะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราไม่รู้ว่าเอ้ยเราทำแบบนี้นะเราใช้แต่คำว่าอิสระอิสระแต่มันไม่มีกฎหมายเราอาจจะใช้คำว่าอิสระเนี่ยมันไปละเมิดคนอื่นได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ คำว่าสิทธิและเสรีภาพนะครับสองคำนี้ ถามว่า นักเรียนในฐานะที่นักเรียนเนี่ยเป็นนักเรียนเนี่ยนะครับ เราคิดว่าการปฏิบัติตนหรือว่าพวกเราเนี่ยมีแนวแนวคิดยังไงกับหรือว่าแนวทางในการปฏิบัติตัวยังไงกับคำว่าสิทธิและเสรีภาพต่อตนเองและผู้อื่น อะ มีไหม โอเคไม่เป็นไรตอนนี้พวกเราอาจจะยังคิดไม่ได้ งั้นเดี๋ยวครูจะมาสอนในเรื่องของการปฏิบัติตน กับคำว่าสิทธิและเสรีภาพต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่นนะครับทีนี้ให้เรียนดูในหนังสือครับหน้าที่สิบสองนะครับ การปฏิบัติตนในการเคารพสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่นนะครับ
ไหนวะสิบสอง
ให้พวกเราดูนะ อ่า โอเค ทีนี้ นักเรียนดูนะครับเขาจะพูดถึงคำว่าสิทธิและเสรีภาพ นะครับดูนะครับย่อหน้าที่สามนะครับ ย่อหน้าที่สามนะ โอเค อาทีนี้เมื่อกี้พวกเราได้อ่านละคำว่าสิทธิและเสรีภาพนะครับ ทีนี้เนี่ย ครูอยากรู้ว่า ความคิดของพวกเราคำว่าในการปฏิบัติตนตามตามคำว่าสิทธิและเสรีภาพเนี่ย แนวคิดของพวกเรา มันต้องมีในเป็นแนวทางในลักษณะใดใครตอบกูได้บ้าง
การตั้งใจศึกษาเล่าเรียน
โอ้โหตบมือให้เพื่อนนะครับ การ การศึกษาเล่าเรียนใช่ไหมครับปัจจุบันเนี่ย คำการคำว่าการศึกษาเนี่ยในระดับของพวกเราเนี่ย เรามีคำว่าสิทธิควรอยู่นะครับ ตอนนี้ สิทธิอะไรครับก็คือสิทธิที่ได้รับการ ศึกษา ตอนนี้พวกเรายังใช้ นโยบายตามกฎหมายใช่ไหมครับเรียนฟรี อะไร
สามปี
เรียนฟรีอะไรสิทธิ์อะไร
สิบสามปี
อ่ะเรียนฟรีอะไร เรียนฟรีสิบห้าปีนะครับเรียนฟรีสิบห้าปีเนี่ยลองไปนับดูดีๆนะไม่ใช่ว่าเรียนฟรีถึง สิบห้าปีเนี่ยเขาหมายถึงอะไรไปดูมาดีๆนะครับ ทีนี้เนี่ยไว้ดูสื่อเสร็จแล้วนะครับ ครูจะให้พวกเราเนี่ย อ่าแบ่งกลุ่มนะครับแบ่งกลุ่มเสร็จแล้ว มีงานให้ทำนะครับแน่นอนครับเราต้องมีงานทำอยู่แล้วเพื่อว่าเป็นการวัดความเข้าใจกับ บทเรียนที่เราเรียนในวันนี้นะครับ ครูจะให้แบ่งเป็น อ่าสี่กลุ่มนะครับสี่กลุ่มเดี๋ยวครูจะแบ่งให้แล้วก็แต่ละกลุ่มจะต้องมีหัวหน้ากลุ่มนะครับแล้วก็รองนะครับแล้วก็ไปคุยกันเองพอแบ่งหน้าที่กันแล้วเนี่ย เรียกว่าเอาตัวแทนสักหนึ่งคนเพื่อจะมา present งานนะครับ present ให้เพื่อนๆเพื่อนๆฟัง
การเคารพสิทธิและเสรีภาพของตนเองและผู้อื่น เช่น การไม่เปิดวิทยุเสียงดังรบกวนเพื่อนบ้าน สอง การปฏิบัติตนตามหลักของกฎหมาย ยึดมั่นว่ากฎหมายเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนปราศจากการถูกละเมิดสิทธิและเสรีภาพ ดังนั้นจึงต้องเคารพและปฏิบัติตามกฎหมายครับ
โอเคนี้เพื่อนได้ present เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ต่อไปต้องเป็น อ่าเขาเรียกว่า วัดความรู้นะครับจากพวกเราคนที่ฟังอยู่เนี่ยว่า เราได้อะไรมากน้อยเพียงไรจากที่เพื่อนพูดหรือว่า present มาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ถามนะ อ่า ถามนะใครอยากตอบก็ตอบนะ ผมมีคะแนนให้นะครับ นะโอเค ก็สำหรับวันนี้ในคาบนี้นะครับครูก็เรื่องของการปฏิบัติตัวเคารพสิทธิและเสรีภาพ ของตนเองและผู้อื่นครูเองก็ขอจบการสอนได้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
นักเรียนทำความเคารพ